สวัสดีครับผม น้องคาบิบาร่าเองนะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดร่างตัวเองนะครับผมนี่ เรามีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราสามารถกัดได้นะ กัดแม่งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำเกินไปเปล่า ตัวนิดเดียวเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่น map อะไรวะ Evolution หาอะไรสักอย่างหนึ่ง Evolution Capybara นะครับผม เป็นแบบสำหรับการแปลงร่างของไอ้เจ้า หนูแทะหนูแคะหนูกันแทะหาเหวอะไรไม่รู้นะนี่นะครับมันจะมีเกรดด้านล่างบอกเห็นไหมตอนนี้เราเวลหนึ่งต้องเก็บสิบแต้มเหรอถึงจะวิวัฒนาการร่าง อยากรู้ว่า ถ้าร่างต่อไปเราจะเป็นยังไงแต่ไม่ต้องอยากรู้หรอกมันก็ตัวเหมือนกันแหละเออจริงๆนะทำเป็นแบบตื่นเต้นอยากรู้ไปงั้นแหละแม่งยอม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  ยอมยอมยอม วิเสียงอะไรอะ ใครมันกินอะไรวะอ๋อกูเอง วินี่ โอ้ยโอ้ยอย่าโตเลยนะอือหือ เฮ้ยมึงเมากัญชาได้ไม่ตามันตก เฮ้ยเรามีสิบอันนะครับอันนี้มันให้เราไปสุ่มสัตว์เลี้ยง เราเป็นสัตว์ที่ต้องเลี้ยงสัตว์อีกรอบหนึ่งเหรอเนี่ยอุ้ยไม่เอาหินเหรอ เฮ้ยมันตามตูดเรา ต่อไปนะครับเราจะมากินแอปเปิลทองงับ งับอุ้ยโอ้โห damage ห้า อัปเกรดล่างปุ๊บ damage แม่งแรงไงคาปิบาร่าพันอะไรก็ไม่รู้อันต่อไปนะครับใช้ห้าสิบ เป้าหมายรอบนี้นะครับเราจะไปฆ่าไอ้ไก่ มันทำเราไว้เยอะ กัดแล้วหนีกัดแล้วหนี <laughs> คาปิบาร่ากระจอกนะครับอันนี้ยังรอรอโตก่อนเถอะอีโอ้ ถ้ารู้โตว่า พูด พูดอะไรวะถ้ารู้ว่าโตไปแล้วเป็นงี้มันก็ไม่โตดีกว่า <laughs> ขอตัวงี้ดีกว่าตอนนี้กำลังน่ารักนะครับถึงตาจะเหมือนเมากัญชานะ อุ้ยเรามาว่ายน้ำกันเถอะอุ้ย รูปปั้น อันนี้คือเมืองแห่งคาปิบาร่าเหรอทำไมมันมีไก่มีงัวมีมีหมูด้วยล่ะที่จริงมันเล่นให้มันเร็วๆได้นะแต่แบบมันมัวพูดไงยอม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  ยาอ่อนนะครับ <laughs> เป็นยาอ่อนนะครับหุย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเกลียดอุ้ยขอโทษครับสำหรับคำหยาบเลยนะครับ แต่จริงผมก็พูดคำหยาบอยู่แล้วแหละเออเป็นคนนี้แหละอยากได้มังกรอ่ะ เราได้หมานะครับเราได้แมวนี้ก่อนเลย อุ้ยหมาสองตัวเลยวะ นี่นะครับเรามีคู่หูเป็นหมาแล้วหมาสองตัวนะครับหมาตัวหลังชื่อ ปล่อยแม่นะครับเราขี้เกียจคิดนะครับเรามาตีไก่ดีกว่า มึงห้าร้อยไก่ห้าร้อยไก่ห้าร้อยไก่นี่ไง คลิปเราจบเพลงแค่นี้นะครับเพราะเราแก้แค้นไก่แล้วเย้ บ้าเร็วเกินกินแอปเปิ้ลไป จริงเราต้องกินไก่นะตอนเนี้ยมาดิไอไก่ไอไก่ ไก่เหมือนแบบคำด่าไอไก่ มันได้กระโปกด่าเลยปะเนาะ ตีไปดิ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 ตอนนี้เราใกล้วิวัฒนาการล่างนะมันมันเร็ววะเราตีหมูเลยปะ อุ้ยอุ้ยแรงแรงขอโทษขอโทษ ฝากไว้ก่อนเถอะอีหมูเฮ้ยมีวัวด้วยนะ ไก่ก็ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ถึงเวลาที่เราต้องออกล่าไก่แล้วกัดไปดิ ห้าวเหรอวะ มึงห้าวเหรอไอ้ไก่ มึงห้าวเหรอไอ้ไก่ เหยียบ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  แต่เรากินแอปเปิลดีกว่า เราไม่ทำร้ายคนนะ เราทำร้ายเพื่อนกันเองนะ มันเป็นสัตว์ด้วยกัน โอ้ my god เสียงรถนะครับ ไก่ตัวสุดท้ายละ วิเราทำร้ายสัตว์เหรอวะฮะมึงห้าวเหรอ chicken ลูกกลายเป็นเฮลคาปิบาร่ามันคาปิบาร่าแบบดุร้ายแล้ว อะไร กูบ้าอะไร หรือเราเก็บไปซื้อไข่นี้ดีกว่า ไข่นั้นมันกระจอกเลยนะครับ เราไม่ต้องการนะ ได้เวลาหมูละ ถึงตาเจ้าเลยอีหมู อุ๊ย มาดิ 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 นี่ไง กระจอกเกินหมูอุ๊ย ส้ม ส้มทำลายเราปะ โอเค ส้มไม่ทำลายเรา ทำลายก็แปลกแล้ว ตอนนี้เรามีเงินห้าสิบบาทแล้วนะครับ เราก็จะเอามาสุ่มตู้นี้นะ ขอหมา นี่ โอ้ my god ทุกคนเห็นเบลต่อไปไหมครับ มันมี เขาเพิ่มขึ้นมาแบบใหญ่ๆมันจะแปลงร่างเพิ่มดีไหมเนี่ยอุ๊ย free gift เห็นคำว่าฟรีไม่ได้ โอเคนะครับ ปล่อยมันนะครับ ต้องไปกดไลค์และจอยกลุ่มนะครับ ปล่อยมันก่อนนะครับขี้เกียจออกเฮ้ยเราได้เพิ่มอีกห้าสิบแล้ว มีเงินแล้วทำไง ต้องสุ่มไข่ดิ เออ บ้าหรือเปล่า เก็บไปทำไมล่ะพี่ อุ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god นะครับ ตอนนี้เราหาที่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงไม่เจอ กด equip แบบเบสไปเลย นี่ เรามีเจ้าแรดนะครับ แล้วก็เจ้าแมว แล้วก็เจ้าเขียวนะครับผม หมู อุ้ย ตีเจ็ดสิบเลยตีเจ็ดสิบเลยไง กลัวปะล่ะ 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 หวั่นปะล่ะ อุ้ย เหมือนเจอบอสไดโนเสาร์ เราเป็นแค่คาปิบาร่านะครับ เราต้องสู้กับไดโนเสาร์บ้าหรือเปล่า เฮ้ยหนูไม่เอาเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้อ <laughs> เฮ้ยอ๋อเขาก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนี่ว่า นี่นะครับเรากลายเป็น คาปิบาร่าโคตรน่าเกลียดอ่ะเพิ่งรู้นะครับว่าโตไปแล้วมันน่าเกลียดขนาดเนี้ย มันเอามาสู้กับไอ้ไอ้วัวไอ้วัวห้าวเหรอวัว เว้ยโทษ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 แหมพี่อุ้ย เราได้สัตว์เลี้ยงไก่ไง คิดว่าเก่งเหรอไอ้วัวฮะฮะ ฮะมาดิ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 รู้ตายกันไป อีกครั้งเดียว อะไรอ่ะเกมบั๊กหรือเปล่าผมขอฟาร์มก่อนแป๊บนึงนะให้มันเวลห้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับว่า ความพยายามของคอมพิวเตอร์ พูดเหี้ยอะไรเวลห้าแล้วเราจะมาดูนะว่ามันจะ อัปลักษณ์ขนาดไหน เอาไอเวน ไม่ชอบเลยอ่ะอุ้ยแต่อย่างน้อยลูกตาตรงกลางก็หายวะเฮ้ยมันอ้วนขึ้นไหมเนี่ยมันอ้วนขึ้นนะอือ มันไส้มากได้แล้วเราจะ อุ๊ยอยากได้ข้าวโพดขอข้าวโพดแล้วกัน ข้าวโพดว้าว เอามาทำไมครับเนี่ยโคตรกากหมูบวกแค่สาม ตัวแจกฟรียังเก่งกว่าเยอะเลย ดูความน่าเกลียดของเรานะนะครับผมตอนแรกกับตอนนี้ผมน่ารักไหม น่ารักจัดไออันนี้คือเวลเริ่มขึ้นง่ายนะเพราะว่า เราค่ายวัวได้ไงแล้วก็ลากต่อไปของเราผมเห็นแล้วแม่งมีเข่าโผล่มาแน่นอนที่มันแบบอัปเกรดไม่น่ารักขึ้นเหรอวะ แค่โตขึ้นได้ไหมไม่ต้องมีคงมีเข่าเลยไหมไปอีกกี่ตัววะอุ้ยเราจะตายก่อนไหมเฮ้ยมันโกงขนาดนี้เลยเหรอไอ้วัวเฮ้ยตีตีแล้วลบลบลบได้นี่หว่า รอเลือดรีแป๊บนึงนะ เลือดตีอันนี้ได้เลือดรี นี่เป็นไงเลือดเด้งโหดๆเลยนะอีกตัวน่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีเพื่อนตีอยากตีบ้างโอ้ยมันตายเร็วจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นใครบาร่าหรือหรือกวางหรืออะไร ได้แล้ว หืม มีฟันหรืออะไรครับเนี่ย โอ้โห ถ้าจะไป ดินแดนต่อไปแล้วต้องเวลเก้าเลยเหรออุ๊ย เอาแล้วไม่บอกว่าอัปเกรดได้ทำไมคุ้นๆเหมือน Pet Simulator เลยเนาะ นี่ตีอัปเกรดแล้วนะ damage แรงขึ้น แรงขึ้นวะจำไม่ได้อุ้ยอุ้ยใช่ใช่ใช่แรงแรงขึ้นตอนแรกเหมือนสามร้อยปะ โอ้ my god เฮ้ยหรือเท่าเดิมวะไม่รู้มันคืออะไรแต่ที่รู้เวลเก้าไปโลกต่อไป โอเคครับคลิปนี้ก็ไปละกดไลค์กด subscribe โอ้โหเสียงรถ เอาจริงนะแบบกว่าจะได้ปิดคลิปทั้งทีแบบต้องรอเสียงรถหายนะจบคลิปแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจฟาร์มไงเข้าใจปะ ขี้เกียจฟาร์มแล้วก็แล้วก็จบคลิปเลยไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบการวิวัฒนาการร่างของคาปิบาร่านะครับ ถ้าอยากให้มี อี พี สองครับก็ไม่มันไม่มีนะเพราะว่าขี้เกียจเล่นนะครับผมก็ไปละบ๊ายบาย